สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาทำแกงเผ็ดหมูมะเขือนะครับ มาดูส่วนผสมนะครับ เริ่มด้วยมะเขือเปราะนะครับ มะเขือพวง ใบกะเพรานะครับ หมูที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้านะครับ พริกแกงนะครับ กระเทียม น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้เนาะ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยกระเทียม พริกแกงที่เราเตรียมไว้ ถ้าไม่สะดวกก็ซื้อเขา 5 บาท 10 บาทนะ พริกแกงเผ็ด เสร็จแล้วก็ลงไปในกระทะ พอหอมเสร็จแล้วเราใส่หมูลงไป แล้วก็เคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้หมูสุกหน่อย แล้วใส่น้ำเปล่าตามลงไปนะครับ พอหมูสุกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งไว้เร่งไฟได้นะครับเพื่อนๆ พอหมูเขาเริ่มสุกดีแล้ว เราเตรียมไว้เลย เราเตรียมมะเขือที่เราแช่น้ำเกลือไว้กันมะเขือดำเนาะ แต่อันนี้เราใส่ปรุงไปก่อนนะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ชิมนะครับ ชอบเค็มใส่เค็ม ชอบหวานใส่หวาน ตามใจเราเลยเนาะ จะได้กินอร่อย พอเสร็จแล้วนี่มะเขือที่เราแช่น้ำไว้ แล้วมะเขือจะไม่ดำนะครับ เร่งหน่อยเนาะ จะได้เดือดๆ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยมะเขือพวงนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องทำให้แบบนานมากนะ เพราะเดี๋ยวไม่กรอบ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ใส่ตามลงไปเลย กลิ่นหอมมาก นี่ขาดไม่ได้ใบกะเพรา เนี่ยส่วนผสมมีแค่นี้เพื่อนๆ แล้วก็ตักใส่จานที่เราจัดไว้นะคะเพื่อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ เป็นไงครับ น่ากินไหม เพื่อนๆ ขอบคุณนะครับ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ โอ๊ตก็จะหาเมนูดีๆ มาให้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ